สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะคะขอเสนอสารคดีพิเศษเข้าใจเข้าถึงพัฒนา วันนี้เสนอตอนเปิดประตูสู่ภาคใต้ค่ะรายละเอียดเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
ศาสนา สร้างให้ทุกคนทำความดี และห้ามไปทำสิ่งที่ไม่ดีแก่ผู้อื่นแล้วแต่ศาสนาอะไรก็แล้วตามท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้สอนกับอุมมะทุกๆคนให้ทุกคนพยายามสร้างความดี และก็ให้ประโยชน์กับคนอื่นให้มากที่สุดและห้ามด้วยทำสิ่งที่ให้คนอื่นเดือดร้อนก็ยิ่งกว่านั้นไป ทำการเสียหายหรือไปทำร้ายคนอื่นก็ผิดในหลักการศาสนาอิสลามก็ชัดเจน ทางเราเสียใจและเศร้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราขอจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหตุการณ์แบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นอีก กับพี่น้องชาวไทยทั้งหมด
จากเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้น ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือประชาชนผู้บริสุทธิ์ ประกอบอาชีพทำมาหากินอย่างสุจริต โดยเฉพาะเด็กและสตรีที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หลายครอบครัวต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักอย่างไม่มีวันหวนคืน หลังกองทัพบกได้น้อมนำแนวพระราชดำริพระราชทาน มาใช้แก้ปมปัญหาที่เกิดขึ้น เข้าไปทำความเข้าใจพูดคุย คอยช่วยเหลือให้คำปรึกษา จัดพื้นที่ให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น โดยเป็นไปตามกรอบกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชน
ชาวบ้านเองหรือว่าคนในพื้นที่เองก็ตื่นตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการทำงานที่เชื่อมโยงประสานงานกันไปพร้อมๆกันนะคะแต่ตอนนี้เราไปทุกพื้นที่ชาวบ้านบอกชาวบ้านอยากมีส่วนร่วมมากกับการแก้ไขสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเองก็รู้ว่าเจ้าหน้าที่ทำอะไรอยู่เจ้าหน้าที่ก็มีการออกมา ประชาสัมพันธ์ออกมาพูดคุยกับชาวบ้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ตัวเราเองก็กล้าที่จะเปิดว่าเราทำอะไรอยู่และเจ้าหน้าที่เองก็เปิดว่าเจ้าหน้าที่ทำอะไรอยู่สามารถที่จะจูนไปพร้อมๆกันนะคะ
ผลที่ได้รับทำให้ความหวาดระแวง ข้อขัดแย้งอันเป็นช่องว่างระหว่างรัฐและประชาชนลดลง เงื่อนไขที่เคยสร้างค่อยๆจางหายไป ประชาชนเริ่มเปิดใจยอมรับมิตรไมตรี และรอยยิ้มที่ต่างหยิบยื่นให้กันเพิ่มทวีมากขึ้น วันนี้เด็กและสตรีในชายแดนใต้มีความรู้ความเข้าใจในสิทธิเสรีภาพของตนมากขึ้น มีความมั่นคงทางด้านจิตใจ ไม่ตกเป็นเครื่องมือการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบเป็นผู้นำในทางสร้างสรรค์ มีอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างอบอุ่นและมีความสุข ในขณะที่ประชาชนต่างมีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามาร่วมกับภาครัฐ หาแนวทางสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้น เป็นนิมิตหมายที่ดีที่รัฐและประชาชนจะก้าวเดินไปพร้อมกัน สู่จุดหมายปลายทางคือสันติสุขนั่นเอง
หมดเวลา